สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง SOFUN Channel ของเราขอเสนอเรื่อง สีรถที่ถูกโฉลกสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร มาเริ่มกันเลยค่ะ คนที่เกิดวันอังคาร ตามหลักทักษะของคนที่เกิดวันอังคาร ห้ามใช้กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง งองู เพราะเป็นอักษรกาลกินี เลขทะเบียนรถห้ามไม่ให้ใช้เลขสองและเลขหนึ่ง ไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันจันทร์ เพราะเป็นกาลกินีในวันเกิด และไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันอาทิตย์ เพราะเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิด ถ้าจะออกรถ สีรถที่ควรเลือกใช้ หรือสีรถที่ถูกโฉลกของคนเกิดวันอังคารคือ รถสีม่วงแก่ เสริมวาสนาบารมีโชคลาภความโชคดี รถสีดำ เสริมดวงด้านพลังอำนาจเกียรติยศและชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงาน อานุภาพอิทธิพลที่ทำให้คนเคารพยำเกรง มีความสามารถในการควบคุมบังคับ รถสีบรอนซ์สีเทา เสริมความน่าเชื่อถือความไว้วางใจ รถสีทองสีแสด เสริมความสงบปลอดภัยจากเหตุร้าย หรืออุบัติเหตุ แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง รถสีน้ำตาล เสริมดวงด้านความมั่นคงในชีวิต เช่น มั่นคงเรื่องหลักทรัพย์ ทรัพย์สิน หน้าที่การงาน รถสีเขียว เสริมดวงด้านการแก้ปัญหา ไร้อุปสรรค ไร้ศัตรูและคู่แข่ง รถสีแดง สีชมพู เสริมดวงให้ประสบผลสำเร็จ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู ได้รับการสงเคราะห์เกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ ได้รับการส่งเสริมในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน ส่วนสีที่ไม่ควรใช้คือ รถสีขาว สีเหลืองนวล เป็นสีต้องห้าม เพราะเป็นกาลกินี หมายถึง โชคร้าย อัปมงคล ความเป็นเสนียด ศัตรูคู่แข่ง อุปสรรคในการดำเนินชีวิต ถ้าชอบช่วยกดแชร์ กดไลค์ หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ